วันนี้เป็นตำปลาร้ากุ้งสดกุ้งลวกตำซั่วขนมจีนค่ะ เซาะของกิน Channel เริ่มขั้นตอนโดยการเตรียมพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไป พริกสดค่ะ ตามด้วยกระเทียม แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผงนัว ตามที่เราต้องการ รสชาติเลยนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ลงไปเลย ตำถั่วฝักยาวนะคะ ให้พอแตกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย อีกนิดนึง นี่เติมลงไปแล้ว ใส่มะเขือลงไปด้วยค่ะ ว้าว สีสัน เห็นไหมคะ สีสัน หลังจากนั้นก็ตำไปหน่อยนึง ให้น้ำมันออกนะคะ น้ำมะเขือเทศออก แล้วหลังจากนั้น แล้วหลังจากนั้น เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เติมลงไปเลย แล้วก็ใส่ของที่เราชอบคือน้ำปลาร้า ใส่นัวๆเลยให้นัวๆเลย เอาตำเข้าไปอีกหน่อย ตำเข้าไปอีกหน่อย ตำเข้าไปอีกนิด ตำเข้าไป พอตำให้นัวๆแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง นี่เลย แล้วก็จะตำมะนาวนิดหน่อยนะคะ กดกดมะนาวให้น้ำมะนาวออก สำหรับบางคนเขาก็จะไม่กดนะคะ แต่หมูกด ชิมเลย ลำขนาดเจ้า ภูมิใจในฝีมือตัวเอง อุ๊ย โดนตกแน่เลย หลังจากนั้นก็ใส่สตอ หอมหอม หอมจริงหรือเปล่านะ ตำเข้าไป ตำเข้าไป ถึงตัวพระเอก กุ้งลวกแล้วก็กุ้งสด ว้าว น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับ น่ากินใช่ไหม น่ากินใช่ไหม นี่ใส่ขนมจีนเป็นตำซั่วเลย น่ากินใช่ไหม น่ากินใช่ไหม อยากกินกับหนูใช่ไหมคะ ว้าว น้ำลายไหลไหมคะ ดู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  ดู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  โอ้โห เสร็จแล้วขึ้นจาน ไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้ำกินแล้วจะเป็นยังไง
สวัสดีเจ้าวันนี้กลับมาพบกับน้องน้ำนะเจ้าวันนี้นะเจ้าเป็น ตำสตอกุ้งสดกุ้งลวกนะคะ แล้วก็ ใส่ขนมจีนด้วยนะคะ วันนี้เป็นตำซั่วค่ะ ไปลองกันเลย แสบนิ้ว อืม นัวนัว อร่อย มันก็เผ็ดอยู่ แต่ก็อร่อย อ่ะเอากินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย อืม อืม เผ็ด อืมอร่อยมากเลย ร้อน จับเหงือกก่อนแต่เขาบอกไม่สวย เต็มถาดเลย อืม อืม กุ้งกินกับสตอแล้วอร่อย วันนี้กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อืม กุ้งครึ่งโล บอกว่ากินไม่หมดก็จะหมดเลยนะ แสบมือ อร่อย เผ็ด ถ้าไม่กินเผ็ดมันก็ไม่อร่อยอะค่ะ ต้องกินเผ็ดๆ อ่ะ สตอ กินเข้าไป กินแล้วก็แปรงฟัน อืม อร่อยนะ อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว อืม สตอต่อ อิ่มแล้ว อย่าลืม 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 กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูต่อไปในคลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไร มาติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย